อย่างกับฝาแฝดนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ไอ้ที่มีขนขานี่คือบราม่าครับ ส่วนตัวนี้เป็นเล็กฮ่อนขาวนะครับผม ไม่มีขนขานะ เพิ่งฟักออกมาวันนี้วันที่2นิดๆอ่ะนี่ครับ นี่ นอนหงายท้องหลับละ นะครับ ผมจะเอาไปปล่อยในเล้าพอดี นะครับ แต่ว่าตัวบราม่าตัวใหญ่พวกนี้ก็ดีนะครับ คือเขาไม่รังแกเด็กดี คือมีเด็กออกมาบาเลยนะครับนะนั่นนะออกมานะครับ เราก็จะ เดี๋ยวเอาเด็กๆไปปล่อย ในนั้นซะหน่อยนะครับ เนี่ยพวกตัวนี้มันก็ดีตรงที่มันไม่ได้รังแกไอ้ตัวเล็กพวกนี้นะครับ คือตัวไหนที่มันออกมาผมก็จะปล่อยมันนะครับ เพราะว่าเราก็จะให้อาหารและน้ำอยู่ข้างนอก แต่ตัวไหนที่มันออกมาไม่ได้เนี่ย คือไม่รู้ว่ามันบินขึ้นมาจากรูนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะให้เลี้ยงอยู่ในนี้แทน นะครับนี่ ปล่อยไว้ นะครับ โอ้โหโรสเยอะเลยครับผม โรสเนี่ยดีนะครับ สายพันธุ์โรสเนี่ย เพราะว่า อย่างที่ผมเลี้ยงไว้อะ ตัวแม่ไก่อะ หลายๆตัวเลยนะครับ หงอนมันพับแล้วนะครับ คือมันอายุมันเยอะแล้ว2 ปีกว่าแล้ว ยังให้ไข่อยู่นะครับ แต่อาจจะน้อยลงประมาณนึงแหละ แต่ว่าก็ยัง มีประสิทธิภาพในการให้ไข่ที่นานอยู่นะครับ นะ เพราะมันเป็น คือเราจะไม่ไป วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเป็นพันธุ์แท้หรือเปล่าถึงไม่ใช่ไฮบริดอะถึงให้ไข่ได้นานได้ยาว อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเลี้ยงไก่พันธุ์ไฮบริดนะครับ ดังนั้นก็เลยจะไม่ได้พูดจุดนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงไก่ที่ผมเลี้ยงก็คือไม่ได้ซื้อไก่เพิ่มเลย คือเรา เพาะเองอย่างนี้โดยใช้ตู้พักที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ ตู้ฟักที่ควบคุมความชื้นได้ดี แล้วก็สังเกตพัดลมด้วยนะครับ รวมถึงล้างตู้ฟักด้วยนะครับ ล้างให้มันสะอาด ฟักชุดหนึ่งก็มาล้างทีนึงอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีพวกบาม่าออกมาข้างนอกก็มี โอ้นั้นสีดำมั้งนั้นตัวนั้นสีบลูนะครับ ทรงมันจะเหมือนตัวเมียเลยนะ ตัวใหญ่ๆนั่น นะครับ แล้วก็มีออกมาข้างนอกอีกแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นบาม่าหมดเลยนะครับ ที่มันออกมานะมันเก่งใช่ไหม <laughs> นะครับในขนขามีเต็มเลย นะครับ มันก็ไม่ตีนะไอตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะไม่ตี นะครับ นี่ตัวมันจะอ้วนๆเป็นไก่ กึ่งไข่กึ่งเนื้อนี่ก็โรสอุ้ยโรสออกมาได้2ตัว อันนี้ตัวผู้แน่ๆนะครับหงอนแดงๆเลยนะครับ ตัวนั้นน่าจะตัว ขนสีน่าจะตัวเมียมั้งครับ ไม่แน่ใจ น่าจะนะครับ แล้วก็มีเล็กฮอนด่างนะครับผมเล็กฮอนด่าง เล็กฮอนด่างก็น่าจะตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่าครับ เพราะว่าหงอนเนี่ยด่างก็คือเหลืองๆดำๆนะครับ เป็นเล็กฮอนนะครับ